การได้เห็นพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวนมากระดมสูบน้ำ ก็ยิ่งทำให้ชาวนาอย่างวันธนารู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมมากขึ้น
มันเห็นมันแตกต่างกันค่ะ คือว่าทั้งที่ฉันทำนา แต่ไม่มีท่อดูดน้ำให้ฉัน ทำไมไม่ช่วยเหลือชาวนามั่ง ชาวนาก็ต้องเสียใจค่ะ
ไม่รู้สิมันของเรามันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมมั้งมันมีแต่เกษตรล้วนๆมั้ง
และวันนี้ล่ะค่ะเป็นวันที่ชาวบ้านในทุ่งพระพิมลรวมทั้งบางส่วนของทุ่งพญาบรรลือนะคะ นัดหมายกันค่ะว่าพวกเขาจะเริ่มต้นปฏิบัติการกู้คืนพื้นที่เกษตรกรรม 200,000 กว่าไร่ เริ่มปฏิบัติการแล้วล่ะค่ะ เขากำลังมุ่งหน้าไป รวบรวมกันเพื่อที่จะสูบน้ำในทุ่งด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นทุ่งที่เริ่มเห็นคันดินแล้ว ตรงนั้นจะมีพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่ประมาณ 300 ไร่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะติดตามเข้าไปด้วยค่ะ ไปด้วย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  ไปด้วยไปด้วย
ก็มาเอาแรงกันหน่อยครับ
อ๋อ นี่เป็นการเอาแรงกัน อ๋อ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมที่กลับคืนสู่ภาวะปกติเป็นเรื่องที่ยินดีสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่าสำหรับเกษตรกรที่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ทำการเกษตร พวกเขากลับรู้สึกว่ากำลังถูกทอดทิ้งและหลงลืมค่ะ หนึ่งในพื้นที่จำนวนนั้น คือพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่าทุ่งพระพิมลซึ่งกินพื้นที่หลายอำเภอในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ท่ามกลางข่าวการเร่งฟื้นฟูและทำความสะอาดพื้นที่เศรษฐกิจนิคมอุตสาหกรรมหมู่บ้านจัดสรรจนพื้นที่ส่วนใหญ่เข้าสู่ภาวะปกติ แต่สำหรับตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม พื้นที่กว่า 1,800 ไร่มีเพียงไม่ถึง 40 ไร่ที่น้ำลดลงจนแห้ง พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงจมอยู่ใต้น้ำ
แห้งนอนที่เนี่ย
วันธนาเอี่ยมสุวรรณยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนสะพานปูนภายในชุมชน
อย่างไหมอย่างก็ดูดิว่าน้ำ
ดูตู้นี้นะ <laughs> หมดเลยเนี่ย
กี่วันแล้วที่ท่วมมาเนี่ย
2 เดือนได้2 เดือนฝ่าจะ3 เดือนแล้วตั้งแต่ท่วมมาเนี่ย
ตั้งแต่วันแรกที่น้ำเข้าท่วมจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า2 เดือนแล้ว แต่วันธนาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านได้เมื่อไหร่
ต้องลงไปดำน้ำอ่ะ
น้ำเข้าเปล่านี่คุณป้าเนี่ย
ฮะ
ร้านในนาน้ำขนาดไหน
ในนาลงไปก็
มิดหัว
นอกจากบ้านที่เสียหาย สิ่งที่สร้างความกังวลให้กับวันธนามากที่สุดตอนนี้คือนาเนื้อที่10 ไร่ที่อยู่ข้างบ้านยังมีน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตร
ถนนนะนี่
หน้าผืนนี้ถือเป็นรายได้หลักของวันธนา
ไปไหนไปไหน
เธอจึงต้องการให้น้ำลดโดยเร็วที่สุด เพราะจะทำให้เธอกลับมามีรายได้อีกครั้ง
ไม่ติดเลยวิ่งไป
ตามหมู่บ้านข้างนอกนะฮะข้างนอกอะบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ย เขาแห้งหมดแล้ว เขาล้างความสะอาดหมดแล้วก็เหลือบริเวณที่ฉันทำนาเนี่ย ที่ทำนาเนี่ยยังน้ำยังเยอะอยู่ ก็เป็นห่วงว่าทำกินไม่ได้ อย่างที่จัดสรรน่ะ เขาไม่ได้ทำนาเขาทำงานกันทำโรงงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีกินมีเงินเดือนแล้วอย่างฉันชาวนาเนี่ยไปเอาเงินเดือนที่ไหนอะถ้าไม่ได้ทำนามันก็ไม่ได้แล้วเงิน แล้วอย่างเขา ทำโรงงานอะถ้าฉันไม่ทำข้าวแล้วเขาจะเอาข้าวที่ไหนกินกันก็คือว่าอยากจะให้ช่วยว่าให้เอาเครื่องหาเครื่องมาสูบน้ำให้หน่อย แล้วก็หาน้ำมันให้ด้วยแต่เขาว่าอยู่ในกรุงเทพมาเยอะ เยอะแต่ในกรุงเทพนะแห้งแล้วก็อยากจะขอให้ออกมา ช่วยข้างนอกนี่หน่อย
สะอาดป้อมทองเป็นอีกคนที่ทั้งนาและบ้านยังถูกน้ำท่วม และต้องการให้นาเนื้อที่ 10 ไร่กลับมาเพาะปลูกได้อีกครั้ง
แต่ก็เหลือมะพร้าวห่วงจะ มันก็ขายมาดู
เพราะฤดูเพาะปลูกที่ผ่านมาแล้วกว่า1 เดือนสะอาดก็ยังไม่สามารถหว่านเมล็ดพันธุ์ได้ และหากการทำนาต้องล่าช้าออกไปการทำนาในปีหน้าอาจทำได้เพียงรอบเดียวเพราะเสี่ยงถูกน้ำท่วมอีก
ใช่ ถ้าเขาช่วยระดมสูบมันก็จะได้เร็วหน่อยเราก็จะได้ทำอะไรได้เร็วขึ้นกว่านี้อีกหน่อยถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติน่ะน้องก็ดูฝัดจะขาดถนนพอขาดถนนเราสูบนี่ลงไปในคลองยังอยู่เราก็ต้องป้องกันไว้อีกอ่ะไม่งั้นมันก็ตีกลับลงมาอีก ใช่ไหมล่ะถ้าเขาสูบในคลองยุบอันนี้เราก็ยุบตามเราก็ถอยท้องนาเนี่ยที่มีถนนขั้นเนี่ย ตามลงไปมันก็ยุบตามกันอันนี้ในคลองตรงโกงเท่านี้น้ำเราก็เสมอก็ไหลลินลินยังไม่เห็นอะไรเลยว่าจะว่าคำว่าจะนี่แหละลุยน้ำมาเนี่ยจากฝั่งนู้นน่ะ หมู่บ้านกิไอ้นั่นหมู่บ้านพุทธศาสนาเอ็ดน่ะเดินข้ามเดินมาเนี่ยมามองบ้านเราโอ้ทำไมไม่มีท่อสักที ว่าจะ ก็ในความรู้สึกของเราว่ามันก็ไม่เป็นธรรมอ่ะเห็นไหมมันเขาระดมตรงนู้นตรงนี้สูบโคมโคมแห้งกันมาแต่ของเราก็มองเมื่อไหร่ก็ไม่ยุบสักที ไม่รู้สึกมันของเรามันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมมั้งมันมีแต่เกษตรล้วนๆมั้ง ไม่รู้นะก็ป้ามองไปก็แลมันจะมีแต่ทุ่งนามันก็ห่อเหี่ยวนะ มันคือมันตายหมดจนเราจะเริ่มทำอะไรก่อนที่จะเป็นเงินขึ้นมา
แม้สำหรับชาวบ้านในตำบลคลองโยง พวกเขารู้สึกยินดีกับพื้นที่อื่นๆที่น้ำแห้งแล้ว แต่น้ำจำนวนมากที่ยังท่วมขังอยู่ในนาของพวกเขา ก็ทำให้อดคิดไม่ได้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มีกับเกษตรกร ยิ่งการได้เห็นพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวนมากระดมสูบน้ำ ก็ยิ่งทำให้ชาวนาอย่างวันธนารู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมมากขึ้น
มันเน้นมันแตกต่างกันค่ะ คือว่าทั้งที่ฉันทำนา แต่ไม่มีท่อดูดน้ำให้ฉัน แล้วมาอยู่กับหมู่บ้านนี่หมด ทำไมไม่ช่วยเหลือชาวนามั่ง ชาวนาก็ต้องเสียใจค่ะ ไม่สงสารชาวนาเลยทั้งที่ชาวนาก็ทำข้าวให้พวกท่านกินกัน พวก เนี่ยที่เนี่ยเยอะมาก7 ตัว บ้านจัดสรรน่ะเขาจะมี ภาษีกว่าแต่ชาวนาไม่มีภาษี มองเห็นชาวนาไม่มีค่าอะไรเลย บ้านจัดสรรจะมีค่ากว่า
พื้นที่ 270,000 ไร่ของทุ่งพระพิมลยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่อีกประมาณ 200 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีการเร่งระบายน้ำเกษตรกรอาจจะเริ่มทำการเพาะปลูกได้อีกครั้ง ก็หลังจากที่เดือนมกราคมผ่านไปแล้วค่ะ แต่ว่าถึงเวลานี้นะคะ การที่ไม่มีโอกาสประกอบอาชีพ ก็ทำให้พวกเขาอยู่ในภาวะที่ยากลำบาก ผู้สื่อข่าวของเรามีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ข้าวที่จมอยู่ใต้น้ำมานานเกือบ3 เดือนเป็นความเสียหายที่ชาวนาในตำบลลำพญาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมบอกว่ายากที่จะทำใจรับได้ เพราะก่อนน้ำจะไหลเข้าท่วมเมื่อปลายเดือนตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้และรอมาจนถึงวันนี้ระดับน้ำก็ยังคงไม่ลดลงคาดว่าปีหน้ารอบการทำนาอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ครั้งเดียว ไม่แตกต่างจากเจ้าของสวนดอกรักในตำบลบางระกำอำเภอบางเลนคนนี้ที่แม้จะสามารถเริ่มปลูกต้นกล้าใหม่ได้แล้วแต่น้ำที่เข้าท่วมขังเป็นเวลานานก็ทำให้สวนได้รับความเสียหาย
สถานที่มันทำได้ก่อนก็ทำได้ก่อน คนอื่นเขาก็รอกันเขาก็อยากทำเร็ว
อะไรเสียหายไปบ้างคะของเรา
กุยช่าย ในเนี้ยกุยช่ายแล้วก็รักพันล้อมเฉพาะตรงนี้ แต่มีที่อื่นอีก
ตรงเฉพาะตรงนี้นี่เสียหายไปกี่บาทเนี่ย
โอ้มันใกล้ๆแสนเป็นแสนน่ะ ถ้ารวมทุน รวมค่าตัก ไม้อะไรที่เขาต่อเนี่ยรวมๆแล้วก็ใกล้ๆแสน เนื้อที่3 ไร่ของงาน
ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรในทุ่งพระพิมลกินพื้นที่4อำเภอของจังหวัดนครปฐมคืออำเภอบางเลนอำเภอพุทธมณฑลอำเภอนครชัยศรีและบางส่วนของอำเภอสามพรานรวม 270,000 ไร่ซึ่งถือเป็นพื้นที่ท้ายสุดที่น้ำยังท่วมขัง เพราะนอกจากจะเป็นพื้นที่ลุ่มยังเป็นพื้นที่ซึ่งติดกับแม่น้ำท่าจีนที่เป็นเส้นทางระบายน้ำของกรุงเทพฝั่งตะวันตกออกสู่ทะเลคนที่นี่จึงถูกน้ำท่วมมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมและจนถึงขณะนี้ระดับเฉลี่ยยังคงอยู่ที่ครึ่งเมตรถึง1 เมตรครึ่ง ขณะนี้ในทุ่งพระพิมลยังคงมีน้ำค้างทุ่งประมาณ200 ล้านลูกบาศก์เมตรและยังมีน้ำไหลลงมาเติมจากพื้นที่ด้านบนคือทุ่งพระยาบรรลือทุ่งเจ้าเจ็ดทุ่งผักไห่อีกราววันละ 6-7 ล้านลูกบาศก์เมตร
ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนที่นั่นอยู่เฉยอีกต่อไปไม่ได้ค่ะ ส่วนความรู้สึกที่ว่าเหมือนกับถูกหลงลืม และถูกทอดทิ้งนั้นก็ทำให้พวกเขาเริ่มต้นในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน โดยมีการพูดคุยกันถึงแผนในการที่จะปฏิบัติการในการคืนพื้นที่เกษตรกรรมให้กับตัวเองค่ะ
สภาพปัญหาของพื้นที่เกษตรในทุ่งพระพิมลที่เป็นอยู่หมายถึงปากท้องของชาวบ้านทำให้ชาวบ้านที่นี่ไม่สามารถนั่งรอความช่วยเหลือได้ พวกเขาลุกขึ้นมาพูดคุยกันเพื่อหาทางแก้ปัญหา ชาวบ้านเกือบ 20 ตำบล จากอำเภอบางเลน นครชัยศรี และพุทธมณฑลร่วมกันวางแผนเพื่อระดมความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน และความช่วยเหลือจากภายในท้องถิ่น
ก็คือตอนนี้เราให้การบ้านทุกตำบลเนี่ยไปทำแผนที่แบบเนี้ยแผนที่ที่ให้ตำบลคือแต่ละตำบลเขาจะดูดีว่าทิศทางน้ำจะเข้าทางไหนออกทางไหนชาวบ้านจะตั้งเครื่องสูบน้ำตรงไหนจะเพิ่มเครื่องสูบน้ำชลประทานตรงไหนคือทุกตำบลจะต้องทำแผนที่มันมาร่วมกันแล้วเราก็จะนำแผนที่ทั้งหมดเนี่ยมาต่อร่วมกันและเป็นข้อเสนอให้กับชลประทานได้มาดูร่วมกัน ประสานกันตอนนี้ประสานทาง SCG ให้ช่วยประสานทางหน่วยงานต่างๆทางหน่วยงานราชการเองทางจังหวัดทางท้องถิ่นเองคือชลประทานเองเราพยายามประสานทุกหน่วยงานเพราะงานนี้มันงานใหญ่มากขนาดพื้นที่ 200,000 กว่าไร่เนี่ยเราคงทำของใครของมันไม่ได้ เราจะต้องทำร่วมกัน เดือนกุมภาพันธ์วันที่1 deadline วันที่1กุมภาพันธ์เราได้หว่านข้าวได้เนี่ยชาวบ้านก็รู้สึกว่าจะทำนาได้2หน แต่ถ้าไม่ทันเนี่ยกลายเป็นว่าเดือนมีนาได้ทำนาเนี่ยมันจะทำนาได้หนเดียวเพราะปลายปี เดี๋ยวกันยาน้ำมาก็ท่วมอีกชาวนาก็เกี่ยวข้าวไม่ทันอันนี้คือสิ่งที่ชาวนาวิตกกังวลกัน
ปากคลองรังจิกซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน คือ1ใน3จุดสำหรับตั้งเครื่องสูบน้ำที่ชาวบ้านตำบลดอนแฝกช่วยกันกำหนดไว้สำหรับสูบน้ำออกจากทุ่งนาเนื้อที่กว่า 7,000 ไร่ของตำบล ซึ่งแผนนี้จะถูกนำไปรวมกับพื้นที่อื่นๆเพื่อขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากหน่วยงานต่างๆ แม้ปัจจุบันจะมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทานติดตั้งอยู่ตามคลองต่างๆเพื่อระบายน้ำลงแม่น้ำท่าจีน แต่น้ำที่ค้างอยู่ในทุ่งนาก็ไม่สามารถระบายออกได้จำเป็นต้องใช้เครื่องสูบ ซึ่งหากเป็นไปตามแผนที่ชาวบ้านช่วยกันคิด คาดว่ากลางเดือนมกราคมปีหน้า นากว่า 7,000 ไร่นี้จะเริ่มทำได้
มีเครื่องหนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัว แล้วถามว่าในบริเวณนี้อะไรท้องนาทางนั้น แต่ถามว่าทุกวันนี้ดูดน้ำนี้ไหมไม่ได้ดูดน้ำมันคลองที่ไหลมาจากสารทิศนี่ คือดูดไป แต่น้ำในนาเนี่ยก็ยังอยู่เฉยๆ แต่ยังเป็นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไปเปลี่ยนแปลงอย่างดีก็วันละเซนอย่างเงี้ย ก็คือมันน้อยไป จุดนี้ส่วนหนึ่งนะนี่จุดของหมู่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วหมู่สองเนี่ย ผมจะตั้งตรงเนี้ยหนึ่งจุด
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นคลองเรียบอีกอะ นี่ถนนรอบมาเนี่ยเป็นคลองถนนด้วยคลองด้วยรอบมาเนี่ยมาถึงแม่น้ำมาถึงสายเนี้ยนะแม่น้ำเนี่ยดูดน้ำตรงนี้ก็มีเครื่องจุดหนึ่ง
ครับ
เพื่อดูดน้ำออกท่าจีนเนี่ย
ครับ
คราวนี้ผมก็จะดูดตรงเนี้ยใส่คลอง แล้วก็มาออกแม่น้ำนี่ โอเคก็คือ ดอนแฝกหมู่1หมู่2เนี่ย บล็อก2 3จุดเนี่ยคือได้3จุดเนี่ยทำนาได้ 7,000 กว่าไร่ ก็คือช่วยเนี่ยถ้าเราดูดเหมือนใกล้กรงเนี้ยนะ 2,000 ไร่ ถามว่าเครื่องตัวนี้ก็ดูดประมาณอาทิตย์ นะกว่าจะหมดเม็ดเนี่ย แต่ผมว่าที่ผมพูดไม่ถึงเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยพอคันข้างในเนี่ยมันจะมีคันอยู่นะคงนี้เจ้านี้ก็มีคันนาเล็กๆอยู่เนี่ย พอเขาดูดไปสัก20 เซน30 เซนเนี่ยมันจะโผล่มาแล้วโผล่นี้เขาของใครของมันนะเขาก็ต่างคนต่างดูดกันแล้วทำกินกันแล้ว คือเขาจะดูดได้ แต่ถ้าเมื่อเขาอยากเร็วเนี่ยเขาจะร่วมใจกันเนี่ย ก็เอามาช่วยท่อตัวนี้ดูด มันก็จะไวเข้าอีกหน่อย นะ
นอกจากเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของภาครัฐและเอกชน เครื่องสูบน้ำเพื่อการเกษตรของชาวบ้านเหล่านี้ก็พร้อมถูกนำมาใช้ เพื่อช่วยให้การระบายน้ำทำได้ดียิ่งขึ้น
ก็หยุดมาหลายเดือนแล้ว ก็ ไม่รู้จะทำอะไรเลยช่วงนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรจาก อย่างใดเลยก็อยากจะให้หน่วย หนึ่งหน่วยใดก็ได้มาร่วมช่วยให้สูบน้ำออกจากพื้นนาให้มันลงคลองเนี่ย ต้องมีหน่วยอื่นมาช่วยด้วยนะจะน้ำมัน ไหนจะท่อเอาท่อใหญ่ๆมาลงด้วย ก็ยิ่งดีขึ้น เนี่ยก็ได้ช่วยกัน ถ้ามีน้ำมันมาช่วยอะไรช่วยในชาวบ้านก็ยินดีช่วยด้วย ช่วยสูบออกน้ำให้มันไวขึ้นอ่ะทุกวันนี้ก็ เนี่ยยังลึกโอ้โหลงไปเลยเนี่ยยังหน้าอกอยู่เลย
ถ้าไม่มีเครื่องสูบก็คือจะไม่ไปไหนแล้ว <laughs> ก็คือจะอยู่อย่างนี้อ่ะ จะไม่ลดไปไหนแล้วก็มันติดหมดแล้วอ่ะ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้คือนี่ยังอยู่อีกเยอะมากลงไปนี่อยู่อีกเยอะมากเลยอ่ะแต่ถนนนี่คือมันสูงในนานนะต่ำมาก ยังทำอะไรไม่ได้อีกนานเลยถ้าไม่มี การสูบออกอ่ะก็มีแต่ที่หน่วยราชการเขาสูบอยู่ที่ตรงปาก ชายแม่น้ำก็มีอยู่เท่านั้นมันก็ช้า มันมีน้อยแล้วมันก็ช้าในนี้ในทุ่งเนี่ยจะติดตำคันมั่งอะไรมั่งเนี่ยก็จะไปไม่ได้ก็อยากจะได้ เครื่องสูบใหญ่ๆอ่ะมาช่วยดูตามในทุ่งนะลงแม่น้ำจะได้แห้งเร็วๆ แล้วก็เดี๋ยวชาวบ้านที่เขามีเครื่องมืออยู่เขาก็จะช่วยด้วยก็จะร่วมมือกันช่วยกันสูบลงคลอง ถ้ามีน้ำมันทาง มีน้ำมันมาช่วยกันได้บ้างก็ดี <laughs> เพราะว่าชาวบ้านตอนนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรก็ที่ว่าจะไปซื้อน้ำมันนะก็ถ้ามีงบน้ำมันมาช่วยให้ชาวบ้านเอามาใส่เครื่องได้ก็ดี ก็พร้อมจะช่วยเหลือกัน
คือเราขอชลประทานไปเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ประมาณสัก20ตัวนะ20ตัวขอเป็นขนาดใหญ่เพราะขนาดเล็กเนี่ยตอนนี้มีลงมาเยอะแล้วอันที่2น้ำมันเนี่ยเราคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยได้สัก10,000 ลิตรนะ10,000 ลิตรไปเพื่อกระจายไปตามตำบลต่างๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผมว่าก็จะช่วยให้เราได้แก้ไขปัญหานี้ได้เร็วขึ้น แต่ความจริงอ่ะมันจะมากกว่านั้นก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ว่าถ้าชลประทานพร่องน้ำในลำคลองได้ไวเนี่ย ส่วนหนึ่งชาวบ้านเขาก็สามารถเปิดท่อระบายน้ำออกมาได้เลยไม่ต้องดูดก็ได้ นะอันนี้ก็คือต้องทำงานทำแผนร่วมกันระหว่างชลประทาน กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องทำงาน เป็นระบบเดียวกันนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำให้เร็วนะครับ
พื้นที่เกษตรหลายแสนไร่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนเป็นแหล่งที่มีความสำคัญด้านการเกษตรมาตั้งแต่สมัยโบราณ ยิ่งมีการขุดคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนในสมัยรัชกาลที่ 4 ทำให้การคมนาคมในยุคนั้นสะดวกขึ้น จึงมีการขยายพื้นที่การเกษตร จนทำให้ภาคเกษตรในบริเวณนี้เฟื่องฟูมากขึ้น จนถึงปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้ก็ยังคงความสำคัญในแง่ของการเป็นพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่ที่เป็นเครื่องการันตีด้านความมั่นคงทางอาหารของไทย รวมถึงเป็นแหล่งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศจากการส่งออก
จริงๆมันเป็นพื้นที่ทุ่งข้าวขนาดใหญ่นะทุ่งข้าวทุ่งอาหารเขาเรียกว่าผมว่าน่าเป็นพื้นที่อาหารขนาดใหญ่ของพี่น้อง ในกรุงเทพเลย เพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่นี่จะเป็นแหล่งผลิตอาหารแล้วส่งเข้ากรุงเทพไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นผลไม้เป็นผัก แม้แต่สวนกล้วยไม้เองจำนวนมหาศาลที่ส่งออกต่างประเทศก็อยู่ในทุ่งเนี้ย ฉะนั้นถ้าพื้นที่เหล่านี้มันแห้งได้ไวเนี่ยเขาจะได้กลับพลิกฟื้นกลับมาทำงานได้ไวเนี่ยผมว่ามันจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้ไวและสำคัญก็คืออาหารขนาดนี้ผมว่ามันน่าจะขาดแคลนถ้าพื้นที่นี้ได้กลับมาทำได้เนี่ยผมว่าตลาดที่กรุงเทพเนี่ยต้องการอาหารจากพื้นที่ทุ่งนี้จำนวนมากอยู่แล้ว นะครับมันก็ช่วยได้สองเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในนี้จำนวนมหาศาลเนี่ยถ้าน้ำลดเนี่ยเขาก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนเดิมเป็นปกติได้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 15 นี้แน่นอน
จากการเริ่มต้นด้วยตัวเองนะคะทำให้ในที่สุดก็ได้รับการสนับสนุนจากภายนอกอย่างเต็มที่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ เสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยจะพาไปติดตามปฏิบัติการคืนพื้นที่เกษตรกรรม ไม่ทอดทิ้งชนบทในทุ่งพระพิมลที่จังหวัดนครปฐมค่ะ